ขอความเจริญสุขสวัสดีจงบังเกิดมีแก่ท่านผู้ติดตามและท่านผู้รับฟังทั้งหลาย ในคลิปนี้ทางพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวท จะขอนำพาทุกคนทุกท่าน มารู้จักกับคาถา ขายของดีค้าขายดี ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำ และก็เหมือนเช่นเคยครับท่านผู้ฟังท่านใดที่ยังไม่ได้กดติดตามที่ยังไม่ได้กด Subscribe ให้กับทางเราทางเรารบกวนเวลามีค่าของท่าน ก็ทำให้กับทางเราด้วยและอย่าลืมกดที่รูปกระดิ่งและรูประฆังเพื่อที่ท่านนั้นจะไม่พลาดทุกคลิปทุกเรื่องราวทุกคาถา ที่ทางเรานั้นจะได้นำเสนอแก่ท่านในครั้งต่อๆไป และเมื่อทุกคนทุกตนทุกท่านทำให้กับทางเราแล้ว เราก็มาทำความรู้จักกับคาถา ค้าขายดีขายของดี ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำกันได้เลยครับ รวบรวมจิตให้เป็นสมาธิ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามินาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวาสัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวาอภิลาภาภวันตุเม มหาปุญโญมหาลาโภภวันตุเม มิเตพาหุหาติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิระทโยวิระโคนายังวิระหิงสาวิระทาสีวิระทาสา วิระอิทิโย พุทธสะมานีมานะพุทธสะสวาโห สัมปติฉามิเพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ และนี่ก็คือคาถา ค้าขายดีขายของดี ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำที่ทางเรานั้น นำมามอบนำมาบอกกล่าวแก่ท่านทั้งหลาย ทางเราหวังเป็นอย่างยิ่งว่า มันจะมีประโยชน์แก่ท่านไม่มากก็น้อย และท้ายที่สุดแห่งคลิปนี้ ทางเราขออ้างอิงเอาคุณพระศรีรัตนตรัยมีคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์คุณงามความดีของท่านทั้งหลายที่เคยสร้างสมอารมณ์มา จงรวมตัวกันเป็นตบะเป็นเดชะ ดลบันดาลให้ชีวิตท่านทั้งหลายนั้นประสบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งหนึ่งประการใดที่ชอบประกอบด้วยธรรมแล้วไซ ขอให้ความคิดความมุ่งมา่ปรารถนาของท่านทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขสมหวังดังตั้งใจ พระคาถาศักดิ์สิทธิ์ ดอทคอม จอมขมังเวทย์ แล้วเรามาเจอกันใหม่ ขอให้โชคดี